เมื่อหน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญาจ้าง และแจ้งริบหลักประกันสัญญา เอกชนคู่สัญญาจะยื่นฟ้องขอให้ศาลปกครองเนี่ยเพิกถอนการบอกเลิกสัญญาดังกล่าวได้หรือไม่ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอากรณีศึกษา ซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะครับที่อเก้าเก้าสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ เป็นเรื่องของ หน่วยงานของรัฐบอกเลิกสัญญาจ้างนะครับ การบอกเลิกสัญญาจ้างเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ตามสัญญาของคู่สัญญา เมื่อหน่วยงานของรัฐได้แสดงเจตนาแก่เอกชนคู่สัญญา โดยการทำเป็นหนังสือบอกเลิกสัญญาจ้างแล้ว กรณีจึงไม่อาจจะถอนการแสดงเจตนาดังกล่าวได้ตามมาตรา สามร้อยแปดสิบหก วรรคหนึ่ง แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และคู่สัญญาแต่ละฝ่ายจำต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้กลับคืนสู่ฐานะดังที่เป็นอยู่เดิม หากเอกชนคู่สัญญาเสียหายจากการบอกเลิกสัญญา ก็มีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายตามมาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ แต่เมื่อมิได้มีคำขอให้หน่วยงานของรัฐชดใช้ค่าเสียหายหรือคำขออื่นใด นอกเหนือไปจากคำขอให้ศาลมีคำสั่ง เพิกถอนการบอกเลิกสัญญาที่ศาลจะมีคำพิพากษาหรือคำสั่งได้ จึงเป็นคำขอที่ศาลไม่อาจจะออกบังคับได้ตามมาตรา เจ็ดสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอกชนคู่สัญญาซึ่งเป็นผู้ฟ้องคดีในคดีนี้ จึงไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ฟ้อง เพื่อขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการบอกเลิกสัญญาได้ตามมาตรา สี่สิบสอง วรรคหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติดังกล่าวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถที่จะยื่นฟ้องขอให้ศาลปกครองเนี่ยเพิกถอนการบอกเลิกสัญญาได้นะครับ เนื่องจากว่าการบอกเลิกสัญญานั้นเนี่ยเป็นการใช้สิทธิ์ตามสัญญาของคู่สัญญา กรณีจึงไม่อาจถอนการแสดงเจตนาดังกล่าวได้นั่นเอง